ฝันว่าปีนเขา จะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น มีความอัดอั้นกังวลใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟัง โชคดีจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณไปช่วยเหลือ ความรัก คนโสดอาจจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาสอดแทรกให้ยุ่งยากใจได้ คุณอาจจะพบคนที่ถูกใจแล้ว แต่มันยังไม่ใช่จังหวะที่จะเจอเนื้อคู่ ถ้าไม่ระวังตัวระวังใจของคุณเองให้ดีๆ จิตใจของคุณนั่นแหละ ที่จะทำให้คุณคิดเลยเถิดไปไกล ดวงการเงินการงาน จะเด่นมากในด้านการงานที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดน หรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติ ต่างภาษา การงานเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสดใส เป็นช่วงโอกาสทองของคุณเลยทีเดียว การงานหากเต็มที่กับมันได้ ผลลัพธ์ดีเกินคาด เลขนำโชค ศูนย์ สาม แปด เก้า สองเก้า ศูนย์หกเจ็ด ห้าสองสี่
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ